สวัสดีครับ สวัสดี YouTube ช่อง YouTube ช่อง YouTube บัดนี้พี่น้อง มาเว้าเรื่องไก่ก่อนบัดนี้ มือใหม่หัดผสมไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ไก่เลือกเอาไก่อันนั้น อยากได้มือใหม่อยากเล่นอยากได้เล่นไก่ ส่วนสนามจริงเอาอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้อ อันนี้ เฮ็ดมาล่ะดีอยู่พี่น้อง เอาพม่าหน้างอนผสมกับ ไก่ไทย ไก่ไทยไทยเชิงบนเฮาพี่น้อง เก่งพี่น้องเก่งใช้ได้ใช้ได้ล่ะบ่ถึงกับว่า เก่งปานใดก็ใช้ได้ก็เก่งอยู่ เอา อันนี้เอาลูกเอาลูกมันไว้ชั้นที่หนึ่ง เอาลูกมันมาผสมกับอันนั้น พม่าหน้างอนอีกเทื่อหนึ่ง ชั้นลูกมันสิเก่งเนาะ เกรด A เลยแหล้ว พี่น้อง เก่งพร้อม เสือกไปลองลองเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่เชื่อ เนี่ยเฮ็ดมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ มาหน้างอนผสม ไก่ เชิงบนพี่น้องมันสิออกมาสีออก ไก่ไทยๆจักหน่อย ถ้ากะพานี่ ปั๊มดอก ไก่น้อยอยู่ เจ็ดแปดเดือนนี่แหละ มันจะเป็นก็แต่แบบ พม่าก็ได้ไทยก็ได้พี่น้องมันจะยื่นๆกันๆคอสู้ สิตีพวก ไก่เชิงไก่ก๋อยดีๆตั่ว เอาสันลูกมันมาผสมกับไอ้ พม่าก็ได้ อยากได้พม่าก็ผสมใส่กับพม่าพม่าหน้างอนอยากได้สักไก่ไทยก็ผสมกับไก่ไทย ไทย ไอ้เอิ้นไก่ไทยเชิงบน กันกัน มือแข็งดีๆพี่น้องลูกออกมานี่เก่ง